เอาละครับ สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมต้นฟิชชิ่งThailan เนาะ สำหรับวันนี้ผมมีเหยื่อสูตรปลาจีนเนาะครับเนาะ สูตรปลาจีนมาแนะนำพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะไปตกปลาจีนแหละ เป็นบ่อปลาป๋าหมู่บ้าน เขาเพิ่งเปิดได้ห้าวัน สี่ห้าวันแหละ ส่วนมากจะเป็นปลาจีนปลากระโห้เนาะ แต่ว่าปลากระโห้ไม่ค่อยถนัดกับเขา แต่ว่าปลาจีนก็ยังพอว่ามีตัวกินมั่งอะไรมั่งเนาะ สำหรับวันนี้จะมาแนะนำครับ แนวทางเพื่อ หน้าหน้ามือใหม่ สำหรับมือใหม่หรือว่า มือเก่า ที่แบบว่าอยากลองเปลี่ยนยี่ห้อใช้ดูอะไรดู ผมมาแนะนำเหยื่อ สูตรปลาจีนนะครับเนาะ เดี๋ยวมีอะไรมั่งอ่ะไปดูกันเลยครับ อ่ามาเลยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นส่วนผสมนะครับ สำหรับวันนี้เป็นสูตรใหม่สำหรับผมนะครับ เป็นฟักทองครับผม เป็นฟักทองต้มวันนี้ สำหรับส่วนผสมก็มีอย่างแรกคือขนมปังนะฮะ ขนมปัง ขนมปังปั่นธรรมดาครับ ผมใช้ประมาณสองโลเนาะ ต่อมาเป็นหัวเชื้อดาบพงเนาะพี่น้อง ดาบพงห่อละยี่สิบห้าบาท ดาบพงห่อสีเหลืองนะครับ นี่ผมใช้สองห่อเนาะ สำหรับวันนี้ใช้ ตกปลาจีนโดยเฉพาะเลยเลยครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ แล้วก็แยมโล แยมโลผมใช้ประมาณสองโลนะครับ หน้าหนาวมันต้องใช้แยมโลหนักๆนะครับ แล้วก็วันนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้ เป็นโอเมก้าสองครับ ถ้าใครหาไม่ได้ก็ให้ใช้ลำธรรมดาครับ ประมาณโลนึงหรือว่าครึ่งโลก็ได้ เพื่อการแตกตัวตอนมันให้มันไปฟุ้งกระจายในน้ำนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ อันนี้ นมเนยครีมครับ ผมใช้จะหมดแล้วเหลือแค่นี้แหละพี่น้อง กะว่าก็ใส่ประมาณนี้แหละ สามฝาสี่ฝา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือ นี่ครับกะทิ กะทิโลนึงผมให้แม่ผมไปซื้อกับตลาดให้เนาะ ฝากแกซื้อตอนเช้า ซื้อมาปุ๊บก็มาตั้งไฟอ่อนๆเคี่ยว เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวปุ๊บพอแตกมันแล้วก็ ใช้ได้ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการผสมกันเลยครับ เรามาดู วิธีการการทำกันเลยเนาะ ง่ายๆสำหรับผม เอาทุกอย่างมาผสมกันแล้วก็ไปปั่นอีกทีนึง พอปั่นเสร็จแล้วเราก็มานวดนวดนวด อันนี้ก่อนเลย ฟักทองหนึ่งเด้อพี่น้อง เอาแต่เนื้อมันเด้อ เปลือกไม่ต้องเอา เสียดายเนาะ
ว่าอ่อนส่ำนี้ก็ทิ้งเปลือก
เปลือกมันแข็งเลยไหม
ตัวน้อยไม่ยอมกินเลยเนี่ยเละเละ บอกไว้ที่ทำเสียงใหญ่ๆแต่ว่าเสียงน้อยมันก็สู้กว่า เขาโทรหาผัวเขาก็เครียดเครียด ก็กูเกลียดมันไว้กิน
ช่างลูกเคยเนี่ย
อ้าวพูดถึงว่าได้ได้ยินชื่อว่าได้เกลียดมาก ว่าคนประสาทคือว่าไปทัว เคยเลย
เสียดายเนาะ
อืมเปียกมันมัน ติดเปียกอย่างมัน
พอดีวันนี้เลิกงานค่ำพี่น้องเลยได้ทำตอนดึกเนาะ นี่เลยเนาะ อย่าลืมนะครับเหยื่อปลาจีนหอมเปรี้ยวมันสามอย่างใช้ได้เลย ให้มันหอมแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็มัน ห้ามขาด ใช้ได้เลย ถามเข้ามาดีกว่า <laughs> โอ้เสียดายเว้ย เนี่ยดึงเปียกดึงกระชังมันเถอะ ไม่ได้ขูดไว้ไป ถ้าปอกก่อนหนึ่งมันจะเละไหมแม่
บ่
ไม่เละเนี่ย
อืมฟักทองมัน
มันเหนียวดีนะเนี่ย
ฟักทองมันยังไงก็ไม่เละ
ปกติผมใช้ดาบพงอย่างเดียวเนาะวันนี้แหละผมมาใช้ ผมมาใช้ ไอ้นี้ฟักทองเพราะว่าผมเห็นน้าเหลือมแกได้หลายผมก็เลย ลองนั่นดูขออนุญาตน้าเหลือมได้นะครับเอามาเผยแพร่แล้วไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของตัวเขาเลย ยังไงก็ขออนุญาตไปจากนี้เลยเลยเด้อ
ดูกันเองนั่นแหละนี่
อ่ะ นี่ได้แล้วครับประมาณนี้แหละครับฟักทอง ก็ประมาณเกือบโลคือกันแหละ ก็ครีม อันนี้เป็นโอเมก้าสองเนาะ เพื่อให้มันลงไปในน้ำให้มันฟุ้งกระจาย ยังอัดอยู่ไหม เอออัดอยู่ ไม่ใช่ว่าพูดคนเดียวแก อ่าผมใส่ ครึ่งนึง ครึ่งนึงดีไหมไม่เชิงอัพว่ะ อือหือ
ซื้อมาไว้นานนี่
เพิ่งซื้อเมื่อเช้า โอ้ไม่มีความหอมเลย เอาครึ่งถึงก็พอ ปกติผมก็ไม่ใช่แล้วปกติผมใช้ลำจากสิบบาทประมาณครึ่งโลนี่แหละ แต่นี่มันหาลำไม่ได้ก็เลยเอานี่แหละ นี่หัวใจรัก ดาบพงขาดไม่ได้ แล้วก็ นี่เด้อพี่น้องใกล้จะหมดละเหลือแค่นี้แหละ ผมใส่ไปหมดเลยละกัน ร้านห้าหกฝาเลยนี่ เอา แค่นี้แหละ แล้วก็ขยำขยำรวมกันเลยเนาะ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวพอขยำขยำรวมกันจังหน่อยแล้วผมก็จะไปปั่นอีกทีนึงครับ อันนี้ก็ขยี้ขยี้ไปก่อน ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็ต้องนวดกันนานหน่อยครับ
โชคดีที่ทำเครื่องปั่นมาไว้นะ
อะ
โชคดีที่ทำเครื่องปั่นมาไว้
เดี๋ยวผมเอาไปปั่นก่อนเด้อพี่น้อง เรามาดูตอนนวดอีกทีหนึ่ง
ว่าใส่กะทินะ
ใส่ตอนนวด น้องหลังจาก เอาละหลังจากที่ผมปั่นมาแล้วเนาะ หน้าตามันก็ที่ออกมาประมาณนี้แหละ ปกติ ปกติผมไม่ได้ใส่ฟักทองเนาะ มันก็จะเป็นแบบ ออกฟูๆนุ่มๆนะ อันนี้พอใส่ฟักทองไปแล้วมันเชิงเหนียวเลยเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ล้ำเยอะไง ถ้าใส่ล้ำเยอะมันก็จะพอดี เปลี่ยนประมาณนี้แหละครับ แล้วเราก็จะมานวดกันเลย สิ่งที่ขาดไม่ได้ โอ้ยแมงตกเลย กะทิครับ กะทิ กะทิตั้งไฟอ่อนๆแล้วก็เคี่ยว เคี่ยว เคี่ยวให้มันแตกมันเนาะ พอแล้วก็เรา พอนั้นเราก็พักไว้ให้มันเย็นแล้วเราก็มานวดกันเลย ค่อยๆใส่ครับ ใส่มืดเลยแหละอ่ะ มากินเด้อ เอาหน้ามากินเด้อ นะ เริ่ม
เอาใส่เก๋งเลยได้ไหม
นะ
มันต้องล่างไหม กะทิเฉยๆนี่
กะทิเออไม่ใช่ ล่างล่างก่อนล่างก่อน
อย่าจะรัก
บางคนก็ใช้ตีนเหยียบเนาะพี่น้อง เขาวางกับพื้นแล้วเขาใช้ตีนเหยียบเลย ไม่เอากะทิมาให้ถ้ามันไม่พอ ในตู้แหละ มันยังไม่แฉะนะครับพี่น้องผมใส่ไปเลยนะ มันนวดยาก
ต้องเริ่มมากับประมาณโลนึงเหลือ
อ่ะ
ประมาณโลนึงเหลือ
นี่แหละ อ่ะ
โอ้โคตรเหนียวเลยเนาะใส่ฟักทองเนาะ
เหนียว
นอนดีกว่า
บางคนเขาชอบไผ่เขียวเนาะเขาก็ใส่ไผ่เขียวด้วยพี่น้อง ก็เป็นสูตรไผ่เขียว ก็เห็นได้ผลกันมาหลายละ แต่ว่าอันนี้ผม ผมชอบกินนี่เนาะ ผมชอบกินดาบพงผมก็เลยใช่ของดาบพง ดาบพงสมัยเมื่อก่อนนี่เขาก็ใช้กันเยอะนะตอนผมพันตกเล็กๆ โอ้ยแค่นี้ก็หอบละ โอ้สวยสวย ประมาณนี้เลยเด้อพี่น้อง นี่แหละ ได้แล้วนี่ แต่พอไปอยู่ในน้ำมันก็ พวกคราบน้ำมันพวก น้ำมันอะไรอะมันก็จะเดือดมันก็จะลอยขึ้นผิวน้ำ เราพวก พวกลำพวกโอเมก้ามันก็จะฟุ้งกระจายเนาะ ทำให้เรียกเรียกปลามารวมฝูงได้มันก็จะเข้าเหยื่อเราเนาะ ดอกว่า <laughs> โอเคครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับเหยื่อนี่ผมก็ไม่ได้เซียนปลาจีนอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมมาบอก เพื่อแบบเป็นแนวทางเนาะสำหรับมือใหม่สำหรับคนใหม่ๆ ที่กำลังหัดลืมแบบผมเนาะ ผมก็ไม่ได้เซียนเนาะผมก็ ถามเข้ามาอีกทีนึงครับ มีอะไรก็บอกบอกกันไป บางคนเขาไม่บอกนะครับ ไปถามก็น่าใช่เหยื่ออะไร ยังไงแบบไหนเขาไม่บอกนะครับ บางทีเขาปั้นเหยื่อเนี่ยเขายกถังหนีเลยนะ เขาไปปั้นไกลๆนะ บางคนเขาไม่คุยกับเราเลยนะ ไปบอลที่ตกที่อะไรนี่ แต่ผมไม่เคยกักนะครับ ผมบอกหมด สงสารคนที่แบบมาใหม่ๆนะ บางทีมาสองวันสามวันไม่ได้ปลาจักตัวอะไรงี้นะ เหยื่อผมก็ พอมีปลากินมั่งอะไรมั่งก็บอกเข้าไป เพื่อเป็นวิทยาทานไปเพื่ออะไรไป ก็ไม่ได้ว่าจะมาสอนมาอะไรนะครับ เอาละครับสำหรับเหยื่อก็ มีประมาณนี้แหละครับ ยังไงฝากช่องไวดาต้นฟิชชิ่งThailan เนาะ เดี๋ยว ผมพรุ่งนี้ผมไปตกพรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวถ้า มีผลงานดีมีตัวอะไร เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปตอนไปตกให้ดูนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย